ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับเอามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีก นะครับเนาะ ก่อนอื่นพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อ FC ที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มนะครับเนาะ ครับบัดนี้ก็มี FC นะครับเนาะก็หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มาจะได้เลขวิ่งบนตัวเดียว นะครับเนาะ พ่อแต้มก็สิเอามาลงให้เบิ่ง เอาไปเป็นแนวทางนำกันครับ FC เอามาแล้วพ่อแต้มก็สิพาเฮ็ดเบิ่งเนาะครับเนาะ แต้มก็เฮ็ดให้ย้อนเบิ่งจัก 3-4 งวดเนาะครับ FC 1 2 3 4เริ่มจาก361เข้ามาแล้ว20กว่างวดแล้วครับ FC แต่ก่อนอื่นพ่อแต้มก็ต้องเว้าให้ฟังก่อน คำว่าเลขวิ่งนี่นะครับ FC มันไปได้ทั้งหลักร้อยนะครับเด้อ หลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบนะครับมันเป็นเลขวิ่ง ครับนักเลขวิ่งตัวเดียว ครับ เอาบอกแล้วก็สิเฮ็ดแล้วนะครับ FC เนาะ3 6 1 8 0 7 9 2 5 4 9 2 8 5 2 2 8เดี๋ยวพ่อแต้มเขียนเบิดก่อนครับ FC เดี๋ยวจะบวกที่หลัง 9 8 1 4 1 7ล่าง6 1 2 2 8 7 2 4 2 0 0 2 6 2 0 4 0 5 5 3 1 5 9 8 3 4 279 436 594ล่าง14 893 266 447 สัตว์บ่ครับ FC สัตว์อยู่นะครับเนาะ อันนี้คือเลขหน้านะครับเด้อ เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง เลขหน้าครั้งที่สอง อันนี้คือเลขท้าย เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หน้าครั้งที่หนึ่งโอ้เลขหนึ่งคืองอลงงไงวะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวพ่อแต้มก็จะให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เริ่มจาก5 5 4 9 2 8 5 2 2 8 5 4 9 2 8 5 2 2 8นี่ครับ FC ครับล่าสุดเอาล่าสุดเลยบัดนี้ นี่บ่ครับ8 9 3 8 9 3 2 6 6 2 6 6 4 4 7 4 4 7นี่ครับ สี่เข้าใจเนาะครับเนาะ วันนี้เอาตัวใดมาบวกมานำกันครับ FC หลักหมื่น หลักหมื่นคือ6หลักพันหลักพันก็คือ1 1 2 3หลักหน่วย เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หลักหน่วย เลขหน้าครั้งที่สอง หลักร้อย เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักร้อย บวกครับ FC บวก8คงที่ครับ เดี๋ยวพอเตรียมมากไว้ก่อนเนาะครับเนาะ นี่ครับ FC สัตว์บ่ครับ นี่สัตว์อยู่เนาะ ครับบวกไปพร้อมกันเลยครับ FC เที่ยงบ่ <laughs> เอา6เนาะครับเนาะ6บวก อันนี้บวก3เทื่อครับ3 1เป็น3 3บวก7บวก9บวก2บวก2บวก บวก8คงที่ครับ FC 8บวก ได้3 37 37เท่าเก่าตัว7นะครับ FC นี่ครับ งวดต่อมา ครับ8บวก8บวก อันนี้ก็3 1เป็น3 3บวก7บวก7บวก2บวก0เราก็บ่ต้องบวกนะครับ FC ก็มาบวก8คงที่ครับ8บวก35ครับ35เฮาเก่าแต่5เนาะครับ FC ครับ นี่ก็2เนาะครับ FC เนาะ2 2บวก0เฮาก็บ่ต้องบวกเนาะครับเนาะ ก็มาบวก5 5บวก9บวก8บวก2บวก บวก8คงที่เฮาอย่าลืมครับ FC 8บวก ได้34ครับ FC 34เฮาก็ใส่4เนาะครับเนาะ ครับ สัตว์เนาะครับ FC เนาะเตรียมขึ้นนำ ก็มี FC คอมเมนต์มาอยู่ พอเตรียมเฮ็ดตัวยังไงแนวว่าซั่น <laughs> โอ้ใส่แว่นตาขยายเด้อครับเด้อ <laughs> คันบ่เห็นหุ่งปานใด <laughs> พ่อแต้มก็ว่ามันตัวใหญ่อยู่ <laughs> เอา อันนี้ก็หลักหมื่นคือ3เนาะครับ FC เนาะ3บวก อันนี้6นี่บวก3เทื่อ3 6กับ18 18พ่อแต้มมีหน้าบวกแต่8นะครับเนาะ8บวก4บวก3บวก2บวก4บวก บวก8คงที่ครับ FC 8บวก ได้32ครับ FC 32เฮาก็เอาแต่2เนาะครับเนาะ นี่ครับ วิ่งบน ครับวิ่งบนตัวเดียวครับ FC นี่ก็ได้เกียรติเนาะครับเนาะ เกียรติก็มาเข้าหลักหน่วยบน5เข้าหลักหน่วย ล่าสุดเนาะครับ FC ได้4 4ก็มาเข้าหลักหน่วยบนมาล่างพร้อม <laughs> แถมล่างพร้อม นี่ครับงวดวันที่16สิงหาคมนี่ครับ ได้2ตัวเดียว มานี่ก็พ่อแต้มก็สิเว้าให้ฟังเนาะครับเนาะเพราะว่าเลขวิ่งบนตัวเดียวนี่ มันไปได้ทั้งหลักร้อยนะครับเด้อหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบไปได้เบิดนะครับ FC ก็ลองได้สูตรไปแล้วก็ลองมาเฮ็ดย้อนหลังเบิ่ง นะครับเนาะ มันจะงวดแล้วล่ะ บน20งวดแล้วบ่ครับ FC เนี่ยพ่อแต้มก็ลืมมัน โดนแล้วครับเนาะ ที่จริงแล้วบ่แม่นสูตรใหม่เลยครับ FC พ่อแต้มเฮ็ดไว้แล้วเด้ พ่อแต้มเฮ็ดไว้แล้วแต่ว่าพ่อแต้มยังบ่ได้เอามาลงซื่อเพราะว่า เฮาก็ต้องคำนวณย้อนหลังเบิ่งแม่นบ่ครับ FC ว่ามันเดินมาจักงวดจักงวดแล้ว มันจะเดินต่อได้บ่พ่อแต้มก็เลยเฮ็ดไว้ มันได้4เนี่ย มาเบิ่งเลขออกก็มี4อีหลีครับ FC บัดนี้พ่อแต้มก็เลยอยากมี FC คอมเมนต์มาพอดีพ่อแต้มก็เลยจะเอามาลง ให้เบิ่ง เอาไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับ FC เนาะ ครับ เลขหน้านะครับเด้อ FC เลขหน้าครั้งที่1เลขหน้าครั้งที่2เลขท้ายครั้งที่1นี่พ่อแต้มขอย้ำอีกเนาะครับเนาะเพราะอาจารย์ยัน FC บ่เข้าใจ เนาะครับเนาะ ครับ อันนี้คือเป็นสูตรคำนวณย้อนหลังนะครับ FC เนาะย้อนหลังถือเบิดทุกงวด ไปหน้าบ่มีไผรู้จักคนว่ามันสิเดินต่อได้บ่ฉะนั้นแล้วเฮาก็ใช้วิจารณญาณนะครับ FC เนาะเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเอาไปคำนวณย้อนเบิ่งอีกสักก่อนให้มันมีความมั่นใจว่ามันเข้ามาจากงวดแล้วนะครับเนาะเอาแคปหน้าจอเบิ่งนะครับเด้อ FC ผู้ที่คอมเมนต์มาหรือบ่ได้คอมเมนต์มาอยากได้อยากเบิ่งเป็นแนวทางนำกันก็ลองเบิ่งนะครับเนาะเอาไปวิ่งไปนั่นกันลองเบิ่งนะครับเนาะผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ FC ซึ่งเดินหน้าไปพ่อแต้มก็บ่รู้เนาะครับเนาะว่ามันสิเดินต่อได้บ่นะครับเอาแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับ เข้ามาแล้วคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำเลยนะครับเด้อ FC พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆหลายคนหลายท่านคอมเมนต์มานะครับเนาะครับให้กำลังใจพ่อแต้มครับ อันสาเหตุพ่อแต้มบ่ยังบ่จบเรื่องเลข4นี่ครับ FC พ่อแต้มตัด94ออกเพราะหยังพ่อแต้มบ่มัก4 <laughs> ว่าเทื่อเรียกออกมาออกเขาทั้งบนทั้งล่างเลข4นี่ นี่แหละสาเหตุครับเอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ FC เอาไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะครับสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็ขออวยพร FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มมีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะครับเนาะครับให้มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเงินกันทุกคนนะครับเนาะครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับ